เปิดด้วย
โอ้ซูมไปดูครับ ซูมไม่ได้ครับ ตรงนี้เป็นกระโปรงครับ ปิ้นแหลมเลย กินตีนตัวเอง ไอ้หน้าลิง ลิง หน้าลิง อีกตัวนึงฮะ นั่งวิเคราะห์การเมืองอยู่ด้านหลัง
กังนะตัวนู้นนะ ใช่ไหมบอย ตัวนู้นลิงกังไหม
ไม่รู้
ลิงกังในลิงที่ขึ้นเท้าเราลิงนู้น
อืมนั่นแหละใช่
ชอบยักคิ้วเออ
กงอยู่นี่ครับ อันนี้สัญชาติอะไรครับ
ที่บ้านยายผมมีอยู่ตัวเนี้ย แต่ตอนหลังไอ้นี่เข้ามาเอาไป ผมสัตว์ มันชอบเช็คเคน
กุ๊ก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  กุ๊ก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  มันมองใคร เฮ้ย แน่
ทำแกล้งไม่รู้ไม่ชี้
เฮ้ เฮ้
ดูมือดูมือนะ
เฮ้
สุดยอดเลย
อืม ดูพี่
พี่ไม่ทายมันไหม
สุดยอดครับ มืออ่อนมาก
เอาลุงบุญนะ ไปครับพี่